ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูวิธีการจับปลาขึ้นจากบ่อนะครับโดยวิธีการลากอวน ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปติดตาม กันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่ ก็จะเป็นขั้นตอนนะ การเอาปลาขึ้นจากบ่อ เป็นวิธีลากอวนครับ น้ำยังไม่แห้งนะครับแต่ว่าจะลากปลาก่อน เครื่องก็ยังติดอยู่นะครับ ดูวิธีว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับ คนงานก็2 4 6 8 คนนะครับ9 คน ดูกรรมวิธีครับ ว่าจะลากยังไงครับ อันนี้ก็เริ่มลากแล้วนะครับ ลากไปแล้วเริ่มลากแล้วครับ อวนจะยาวไปถึงขอบฝั่งนู้นแล้วก็ ขอบฝั่งนี้นะครับ จะมีหัวท้ายนะครับตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนึงก็จะเป็นฝั่งนู้นครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มลากแล้วครับปลาก็จะอยู่ในอวนครับ ลากไป ปลาก็จะ เริ่มอยู่ในอวนนะครับเริ่มมี ให้เห็นแล้วนี่เห็นไหมฮะโอ้โหมีโดดให้เห็นนะ ต้องออกแรงหน่อยนะครับเพราะว่า ปลาเข้าอวนไปก็จะมีน้ำหนักหน่อยครับ ดูครับ ต้องช่วยกันนะครับไม่งั้นไม่ไปครับ ลากแล้วนะครับ ก็ เริ่มลากมาเรื่อยๆนะครับ ดูครับ อวนจะยาวจากขอบ บ่อฝั่ง ทั้งสองฝั่งนะครับ ช่วยกันดึงนะครับ ดึงปลาก็จะเข้าไปในอวนครับ ก็จะมีคนถืออยู่สอง คนยืนอยู่ขอบสองฝั่งนะครับ ปลาก็จะ ดิ้นดิ้นอยู่นะครับกระโดดนะครับอยู่ในอวนนะครับแต่ออกไม่ได้ครับ ถือว่า เอาปลาขึ้นก่อนนะครับ ระหว่างที่ดูดน้ำขึ้นไป เครื่องก็จะตั้งอยู่นี่ครับ อันนี้ รถป้ายยโสนะครับแต่ลากอยู่ชลบุรีนะครับอวน เริ่มลากมาครับ ก็จะมีปลาหลุดลอดออกไปได้นะครับแล้วก็ จะมี การจับตอนที่น้ำแห้งอีกนะครับจับปลาตอนน้ำแห้งเพราะว่าระหว่างที่ลากเนี่ยปลาก็จะมีโดดออกหลุดลอดไปบ้างนะครับ ก็คือเอาขึ้นก่อนหนึ่งรอบนะครับดูครับดูครับ ดูครับ ปลากระโดดมากนะครับโอ้ เอาขึ้นก่อนหนึ่งรอบนะครับดูครับ ปลาพื้นที่เริ่มเหลือน้อยนะครับ ปลาก็จะมารวมกันแล้วครับเริ่มรวม เดี๋ยวจะให้ชมครับว่าเยอะขนาดไหนครับ พอลากอวนเสร็จก็จะมี จับตอนน้ำแห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ดูครับ อันนี้เจ้าของบ่อครับ เราได้ขออนุญาตมาถ่ายทำแล้วนะครับเจ้าของบ่อ พี่พจน์สุดหล่อนะครับ ขออนุญาตเจ้าของบ่อแล้ว หน้าก็จะโหดๆหน่อยครับ ดูครับ พื้นที่เริ่มเหลือน้อยปลาก็เริ่มดิ้นนะครับ เริ่มหนาแน่นครับ ครับฝั่งนู้นเป็นไงครับ โอ้เชือกอวนจะผูกติดกับเอวไว้นะครับแล้วก็เดินครับ โอ้ โห โอ้โห ครับ กระโดดกระโดดครับ ตรงนี้ครับ เริ่ม ดึงให้ตึงแล้วครับ เริ่ม ฝั่งนั้นก็เริ่มจะเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามา ไล่จากขอบบ่อเข้ามาหาท่อนะครับ ดูปลาครับ ปลาเยอะมากครับ ก็จะมี คนเดินอยู่หลังอวนนะครับ ดูปลาครับ ยกอวนขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ไล่ปลามานะครับเพราะลากไม่มาหนัก ยกขึ้นครับ จะยกอวนขึ้นแล้วนะครับ นี่คือวิธียกอวนนะครับดูครับ ยกอวนขึ้นเพื่อให้ไม่ให้ปลากระโดดนะครับ ดูครับ นี่ครับ เราจะปักไว้ฝั่งนี้นะครับ ดูครับ โอ้ปลาพยายามหนีแต่หนีไม่ได้ครับ ก็จะ ยกอวนไปเรื่อยๆนะครับ ยกขึ้นครับเพื่อกั้นปลาไม่ให้กระโดดนะครับ กั้นไว้แล้วนะครับ พยายามหนีครับหนีไม่ได้ครับ ดูครับ ชนอวนชนอวนครับ โอ้ดูครับ กั้นไปแล้วนะครับ มุมนี้ก็กั้นนะครับกั้นไว้ ดูนะครับ เป็นดึงมีอันนี้ ดึงอวนใต้น้ำนะครับ ดึงใต้น้ำเพื่อให้ปลาเข้าอวนนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะลากเข้ามาลากเข้ามานะครับ ลากเข้ามา ติดตามครับว่า แล้วจะเอาปลาขึ้นยังไงนะครับลากมาแบบนี้ครับ สำหรับคนไม่เคยเห็นก็จะได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ดูครับ นี่ครับเริ่มดึงมุมเข้ามาหากันแล้วนะครับ ปลาจะมารวมกัน ปลาก็รวมกันแล้วนะครับ เริ่มมารวมดูครับ ดูครับ เต็มเลยนะครับ เริ่มลากมาครับ เริ่มลากเข้ามาครับ ดูหัวปลาครับ ดูนะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับ เต็มเลยครับ พื้นลากเข้ามาพื้นที่เหลือน้อยปลาก็มารวมกันนะครับ ครับก็ไล่มุมเข้ามาครับไล่มุมฝั่งนี้นะครับก็จะไล่เข้ามา ไล่เข้ามา หาฝั่งนี้นะครับตรงที่เราเห็นมีปลาเยอะๆนะครับ กำลังไล่เข้ามาครับ พื้นที่เหลือน้อยครับดูปลาครับ โอ้โห ดู ครับ เริ่ม เก็บตีนอวนนะครับ ปลาเข้าอวนครับ คนก็จะลากมาเรื่อยๆ ดูปลาครับ ก็จะเริ่มลากเข้ามาหากันนะครับ ลาก ปักมุมฝั่งนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือลากตีนอวนเข้ามานะครับเพื่อให้ปลาเข้าไปในอวนครับ คือ เนี่ยครับ อันนี้คือเชือกตีนอวนนะครับ ลากเข้ามา ดูปลาครับ เยอะไหมครับ นี่ครับ ก็จะทำให้เป็นพื้นที่เหลือน้อยแล้วครับ นี่ครับพื้นที่โดยรอบครับ เครื่องก็ จะดูดน้ำครับต่อนะครับ เลยหัวดูดน้ำมาแล้วนะครับ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบนะครับที่ลากมาเมื่อกี้นะครับก็จะเหลือแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ให้ปลาเข้ามาอยู่รวมกันครับ เราจะได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า จะเอาขึ้นยังไงนะครับต้องชมครับ อันนี้เจ้าของบ่อสุดหล่อนะครับ ยืนคุมอย่างขมักเขม้นนะครับ เจ้าของบ่อ เริ่มลากเข้ามานะครับดูครับ ปลาก็เริ่ม พื้นที่เหลือน้อยครับ ดูครับ อันนี้ดูปลามารวมกันนะครับ เยอะไหมครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูครับ ใกล้ๆบริเวณอวนนะครับ นะครับ แล้ว ดูตรงนี้ครับ นะครับ ลากตีนอวน ติดกับพื้นนะครับเพื่อให้ปลาอยู่ ข้างบน แล้วก็ ปลาก็จะได้เข้าอวนนะครับ ก็เริ่ม ขยับอวนเข้ามาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่าจากพื้นที่กว้างๆครับ นะครับก็ไล่อวนเข้ามาจนเหลือพื้นที่เท่านี้นะครับ ปลาก็จะมี หลายชนิดนะครับเป็นปลาเลี้ยงแบบรวมมีปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็ปลาสวายนะครับ ดูครับ ดู ครับ ดูครับ เยอะมากครับ ดูครับ ดิ้นแล้วครับ ชาวบ้านมีความสนุกสนานกับการจับปลานะครับ เป็น วิธีการที่ น่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับ ตอนนี้นะครับสำหรับ วิถีชีวิตชาวบ้านที่เอาปลาขึ้นจากบ่อนะครับ ตีนอวนก็จะลากขึ้น ขอบฝั่ง ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนี่ยครับลากขึ้นมา ขึ้นหมดแล้วครับตีนอวน ก็จะเหลือปลาที่อยู่ข้างในอวนแล้วนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับว่าเยอะขนาดไหนครับ โอ้ต้องออกแรงออกแรงออกแรงหน่อยนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ชาวประมงที่จับปลาครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการลาก ตีนอวนขึ้นมา เจ้าของบ่อยืนคุมนะครับโอ้โหสั่งการนะครับสั่งการเนี่ยดึงไปยังไง สั่งการนะครับยืนคุมอย่างขมักเขม้นนะครับว่าที่เห็นอยู่นี่เดี๋ยว ต้องเอาไปขายนะครับ นี้ก็จะเป็นรถนะครับ เตรียมตัวที่จะขึ้นปลาก็จะมีเตรียมน้ำแข็งมาแล้วนะครับ20กระสอบครับ20กระสอบ เอาปลาใส่ก็จะแช่แข็งเลยนะครับ ครับ ดูนะครับรวมกันมาหมดแล้วครับ โอ้โห จากบ่อใหญ่ๆครับ จากบ่อใหญ่มากครับ ไล่มาเหลือ อันนี้คือรอบที่1นะครับคือ ลากอวนก่อนนะครับแล้วก็จะมีการจับแห้งอีกนะครับในส่วนที่ปลาที่เล็ดลอดออกจากอวนไปครับ โอเค นี่นะครับ ดูปลาครับ ส่วนน้อยๆนะครับ เยอะมากครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าจะเอาขึ้นยังไง ครับ คนงานจะเอาขึ้นยังไงนะครับ ปลาที่อยู่ในอวนแบบนี้นะครับ ดูว่าจะ ขึ้นเลยปักเลยนะครับ โอ้ ตักขึ้นเลยนะฮะ
สวิงไม่ใช้เอาเฟส
ตักใส่เข่งนะครับ ตักมาแล้วก็จะมีคนงานช่วยยก1 2 3นะครับโอ้โห ลื่นล้มนะครับ ข้างล่างก็ เริ่มตักอีกเหมือนเดิมครับ ก็จะมีคนช่วยยกอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเอาไปปล่อยใช่ไหม ปล่อยนะครับเจ้าของบ่อครับสุดหล่อ เอาไปปล่อยก่อนนะครับ ปล่อยเสร็จเราถึงจะเอามาใส่น้ำแข็งที่นี่นะครับในบ่อครับ ดูปลาครับ ไม่ธรรมดาจริงนะครับ ตักไว้แล้วนะครับ ปลาทั้งนั้นนะครับ อันนี้คือ เอาไปลงอีกบ่อหนึ่งนะครับเพื่อให้มันโตขึ้นอีกนิดนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เอาไปลงบ่อนั้นแล้วก็ จะเอามาใส่รถนะครับ เพื่อเอาไปขายจำหน่ายต่อ เตรียมไว้ละ ตักเอาเลยนะครับดูครับ โอ้ตักทีเต็มตะกร้านะ ดูนะครับตักครับ ตักโอ้โหเต็มตะกร้าครับ มีคนรับ โยนมา มีคนรับข้างบนอีกหนึ่งชั้นโอ้โหครับ โอ้นี่ครับ น็อกเป็นๆเลยนะครับ ยังดิ้นๆครับใส่น้ำแข็งครับ น็อกเป็นๆเลยนะครับ เยอะมากครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการเอาขึ้นทำยังไงนะครับ คือตักขึ้น คราวนี้ก็จะเป็นการเอาขึ้นรถเลยนะครับ จะเป็นการเอาปลาขึ้นรถนะครับก็จะเป็นการ เอาอวนเข้ามาชิดๆกันอีกครั้งนะครับ โดยคนนี้นะครับเป็นคน ขยับอวนเข้ามาใกล้อีกนิดนะครับ เป็นถอยเข้ามา โอ้ อันนี้เป็นการแบ่ง ครึ่งปลานะครับ แบ่งครึ่ง เพราะถ้ายกไปทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับ แบ่งครึ่งแล้วนะครับ โดยมีคนอยู่ใต้อวนนะ แบ่งครึ่งปลามาแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นกรรมวิธี ที่จะเอาขึ้นรถโดยขึ้นรถคันนี้นะครับ เยอะมากนะครับ หนักนะครับไม่ใช่ไม่หนักนะครับต้องช่วยกันนะครับ ดูนะครับว่า จะเอาขึ้นยังไงนะครับ โอ้ ดูแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าไม่รู้วิธี ต้องออกแรงพอสมควรนะครับ ดึงเข้ามาครับ ดึงเข้ามาครับ ก็ เช่นเดิมครับเป็นการตักตะเพียนที่ตักนะครับเป็นเหมือน ตะข่ายนะครับ ที่มีขอบสีฟ้าเป็นกลมๆอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ต่อแถวกันเหมือนเดิมครับ คนข้างล่างก็จะทำหน้าที่ตักนะครับคนนี้นะครับ ตักนะครับ แล้วก็จะต่อมาคนที่สองคนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้าแล้วก็จะเทลงรถนะครับ เนี่ยครับเป็นวิธีแบบนี้ครับ ครับ นี่แหละครับคือวิธีการ เอาปลาขึ้นจากบ่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง จาก เบิร์ด KN51 นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากชอบกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ